โอเคก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผม โอเคท่านผู้ชมมาเจอกับ อะไรนะ อะไรวะเนี่ย Buffalo King ท่านผู้ชมแต่ไม่ใช่ Mega Way ก็คือ Buffalo King เฉยๆนะอยู่ในค่ายของ PP เหมือนกันนะท่านผู้ชม Pragmatic Play นะแต่มันไม่ได้อยู่ในตระกูลของ Mega Way ไงท่านผู้ชมก็คือมันหมุนแบบว่า 5-6 ลายนะก็คือเกมนี้ก็เหมือนอุ้ย ฟรีเกมมาเลยวะ ก็คือมันเหมือนยังไงนะท่านผู้ชมมันเหมือน มันเป็นต้นฉบับของ Buffalo King เลยอะท่านผู้ชม โอเค ก็สำหรับใครที่เพิ่งดูคลิปนี้มาแอดก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้แอดพีกันด้วยนะครับผมก็ฝากกดติดตามกันด้วยนะใครที่อยากให้แอดเล่นเกมอะไรก็สามารถคอมเมนต์ได้มาครับผมเดี๋ยวแอดจัดให้แอดไม่เคยขัดนะท่านผู้ชมจัดไปท่านผู้ชม อีก 2-3 หมุนเดี๋ยวจัดไปเลย เหลือหมุนสุดท้ายแล้วท่านผู้ชม โอเค โอเคท่านผู้ชม มา เดี๋ยวเจอแอดเดี๋ยว 17K เท่าเดิมมา bet 204อ่ะเราเล่นสไตล์แบบ bet ลักไก่อะท่านผู้ชม โอเค ดูดิว่า จะแจกเท่าไหร่ จะแจกให้หรือเปล่านะ โอเค มากันต่อ เทอร์โบ free spin turbo spin จัดมาให้หมดแอดไม่เคยขัดแอดจัดให้ตลอด อุ้ย werewolf เต็มหน้า โอเค ได้รูดำรูแดงรูรอดอะ อย่างน้อยมันก็คือ werewolf เต็มหน้านะผู้ชม มา เปิดเทอร์โบหมุนมือกันต่อ ถ้ามันไม่เข้าฟรีมันไม่จ่ายก็ด้านนอกก็ขอให้มันจ่ายเหอะ แค่นั้นแหละสำหรับแอดอะ หมุนมือก็ไม่เข้ามา ไปให้มัน run-in กันต่อนะท่านผู้ชมไป ดูดไปดูดให้ยับดูดให้หมดดูดหางสะบัดเลยท่านผู้ชมทีนี้ มา ยัดอีกนิดนึง มา อุ้ย แมวจบเลยอย่างน้อยกำไรมาแน่นอนนะท่านผู้ชมจังหวะนี้ 32K เลยเหรอ อุ้ย 50K เหลือ